สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพุธที่ 7 มิถุนายน 19:11 น.ครับเราดู ภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับเดี๋ยวเราอยู่คำถามพวกเรากลางวันนิดนึงนะครับ กลางวันนะครับ ล่าสุดของคุณวิทย์ถาม US30 นะ US30 มองว่า ย่อ buy นะครับใกล้ๆ 33,500 33,300 นะครับ stop loss ต่ำกว่า 33,000 นะครับ TP นะครับถือ 34,000 34,200 นะดูลองดูตอน ถือไปตอนตลาดอเมริกาเปิดก่อนแล้วกันนะครับ สองทุ่ม 30 นะครับแต่เดี๋ยวเราพอถึงตอนนั้นเดี๋ยวอัปเดตทีว่าจะเป็น จะพอถือต่อได้ไหมนะครับ อันอื่นนะฮะอันอื่นเป็น XAU นะ XAU ก็ จริงๆเมื่อเช้าเรา sell มาก่อนเนาะเราดูตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตอน 10 โมงนะครับ XAU นะครับ sell สั้น 1965 นะครับ Stop Loss 1970 TP 1960 58 56 นะครับถือดูภาคบ่าย นะครับภาคบ่ายก็มีหลายข่าวเหมือนกัน นะครับ เมื่อเช้าเป็นแบบนี้ นะครับแต่ดูคือเมื่อเช้าเราเห็นว่ามันเป็นการ sideway down ลงมาใช่ไหมแล้วเด้งไม่ผ่าน high มันมีโอกาสจะลงเป็น 1 2 3 4 5 นะครับซึ่งมันโอกาสที่จะลงมาเนี่ย เดี๋ยวก็ลงมาทาง 60 นะครับ58 56 นะครับพอถึงตรงนี้นะปรากฏว่าถึงนี่มันเด้งเนาะนะครับแต่ว่าไอ้ที่เรา sell มาตรงนี้มันถึง TP แล้ว นะครับพอเด้งกลับ มันก็กลายเป็นว่ามันเด้งมาเป็นอีกรูปหนึ่งนะครับอันนี้คือขาภาคบ่ายนะครับโดยส่วนใหญ่ก็เป็นลบกับยูโรส่วนใหญ่ นะครับเราดู นะครับเมื่อกลางวันเขาลงแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยเขาลงมาพอหลุด low เสร็จเขาลงมาตรงนี้50 55 54 55เนี่ยนะครับ แล้วก็เด้งกลับ 1 2 3 4 5นะขึ้นเป็นเทรนเลยนะครับ พอขึ้นเป็นเทรนเสร็จนะครับเขาติดแล้วก็ย่อลงมาเนี่ยตรงนี้มีโอกาสจะย่อเป็น1962เด้งไป65นะครับเด้งไม่ผ่าน5จะย่ออีกนะครับภาพมันเป็นการมีโอกาสจะเป็นย่อนะ ถ้าเป็นย่อเด้งย่อแล้วก็ไม่ทำโลต่ำกว่า54เนี่ยภาพจะเป็นย่อเพื่อจะขึ้นไปต่อตรงนี้ นะครับตอนนี้ผมคิดว่ามันอยู่ตรงนี้อยู่ นะครับถ้าเขาไม่ทำโลใหม่เดี๋ยวอาจต้องบายใหม่ทีนะครับเพื่อจะไป TP เหนือ196นะครับแต่ถ้าหลุดลงมา อันนี้คือจะลงต่อนะครับเดี๋ยวเราดูภาพตอนนี้เลยนะครับ คู่อื่นบ้างนะคู่อื่นนะครับตัว ดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับก็จะมองขึ้นต่อ นะครับ แล้วก็ตัวน้ำมัน ตัวน้ำมันคุณดารุ่งถามผมว่า buy ได้ไหมใช่ไหม buy เพิ่มได้ไหมนะครับจริงๆเรา buy มา2วันแล้วใช่ไหม นะครับก็ถ้า buy เพิ่มนะแถว 71.25 พอได้นะครับถ้าเมื่อเช้าเนี่ยเราอัปเดตตัวน้ำมันไป ก็ถ้าในวันมันขึ้นได้มันน่าจะขึ้นได้แถวๆนี้นะ 73.25 นะครับ ที่บอกว่า US Oil Buy นะครับ 71.75 71.5 นะ Stop Loss ต่ำกว่า 71 นะ TP 73 73.25 นะครับ เดี๋ยวเราดูทีละคู่แล้วกันนะ ถ้างั้นเราจะดู XAU ก่อนนะครับ XAU ก็ ผมจะขยายให้ดูตรงนี้นะครับ ภาพเมื่อกลางวันคือ sideway down ตรงนี้ นะครับ แล้วก็เด้งไป ยังไม่ทำ high ใหม่นะ แล้วก็ขายลงมา อันนั้น ถ้าดูกรอบใกล้สุดก็คือตรงนี้ นะครับ ถ้าเราดู time frame 1ชั่วโมงมาดูแท่งราคาน้อยไปครับ ดูสัก 15 นาทีนะ ก็จะเห็นประมาณนี้ เขาลงมาเขาเด้งก็ลงมานะครับ เป็น A เป็น B เป็น C นะครับ ตัวนี้ขึ้นเป็น 1 2 3 4 5 นะครับ นับเป็นเทรนหนึ่งอันนะ แล้วก็เหมือนจะเป็น sideway down ไอ้ที่ลงมานี่ นะครับ ถ้ามันย่อลงมา ไม่หลุด low ของเมื่อตอนบ่ายนะครับ 54 เนี่ย อาจจะเป็นย่อเพื่อจะขึ้นได้ใหม่นะ ฉะนั้น ในสำคัญของภาคค่ำคือ 56 นะครับ ตรงนี้ 58 โดยประมาณนะครับ ถ้าไม่หลุดก็จะกลับตัวขึ้น เดี๋ยวถ้ามัน กลับตัวขึ้น นะครับ จริงๆมันน่าจะเป็นช่วงเวลาเดี๋ยวผมเปิดไปดูกราฟไอตัว ข่าวนิดนึงนะ ข่าวเนี่ย ของวันนี้นะครับภาคค่ำมี ทุ่ม 30นะครับ มี 2 สกุลมาพร้อมกันดอลลาร์แคนาดากับดอลลาร์สหรัฐนะครับ แล้วก็3ทุ่มเป็น ดอลลาร์แคนาดา นะครับ เดี๋ยวทีละช่วงถ้ามีนัยสำคัญอัปเดตให้ ทีละค่านะครับ แล้วก็คนถือน้ำมันวันนี้ดู สต็อกน้ำมันด้วยนะครับ3ทุ่ม 3ทุ่ม 30นะครับ ถ้าดูตามเทคนิคตอนนี้เลยนะครับ ก็ มันก็ย่อลึกเหมือนกัน นะครับ ขึ้นเป็นเทรนย่อลงมาลึก นะครับนัยยะถัดมา 58 56 นะครับ ตรงนี้เราเห็นว่าเขาลงมาเป็น sideway down แบบนี้ ลองวัดเทียบดูนะครับว่ามันจะลงหลุด low ไม่หลุด นะครับ ใช้ตัว Fibo อันนี้นะครับ expansion คลิกจุดเริ่มต้นคลิก low นะวางจุดเด้งนะครับ ถ้ามันคือการย่อ อันนี้ภาพมันเป็น 0 1 2 3 4 5 นะครับ ถ้ามันเป็นการย่อจะเป็น A B แล้วก็ C นะครับ ถ้า C ก็ไม่ควรหลุด 57 นะครับ แล้วก็ค่อยมีแรงซื้อกลับมานะครับ ถ้ามันมีไม่หลุดประมาณ 57 และมียก high ยก low มาเรา buy นะครับ stop loss เนี่ยต่ำกว่า 54 เรายอม นะครับ คือถ้ามันทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้าเนี่ย เรา ถ้าเราจะฝืนถือก็มันก็เสี่ยงนิดนึงนะเพราะว่าถ้ามันจะขึ้นมันไม่ควรจะทำ low ใหม่นึกออกไหม นะครับแต่ว่าลักษณะการย่อลงมาเนี่ยมันจะย่อลึกได้แต่ไม่ควรทำ low ใหม่ นะครับเป็นว่านะครับถ้ามันเราเสี่ยง buy นะครับ50 57นะ58แต่นี้ผมว่าพอได้ นะครับแล้วก็ถ้ามันไม่ทำ low จริงๆมันจะขึ้นไปประมาณเท่าไหร่นะครับเราก็จะวัดจาก low สุดท้ายนะครับซึ่งถ้ามันเป็นการยก high ยก low นะครับก็จะทำ low นะครับแล้วก็ทำ high ไว้นะครับ แล้วก็ทำ low ยก นะครับในกรณีที่ไม่หลุด56แล้วกันนะ มันก็จะขึ้นไปต่อได้นะครับทิศทางนี้ นะครับขึ้นใช่ไหม sideway down ไม่ทำ low ใหม่ต่ำกว่า56เขาก็น่าจะได้ sideway up ขึ้นมาทางนี้ได้นะครับในกรณีที่ขึ้น 100% ถ้าตรงนี้คือ100นะครับขึ้นมา100เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ60 66 68นะครับแต่ ถ้ามันเป็นสัดส่วนมากกว่า100นะครับมันจะวิ่งไปนี่ นะครับ100 168นะครับมากกว่า100มี72 75นะครับถ้าคน เรามองขึ้นใช่ไหมครับ buy นะครับ buy 58 56นะครับ stop loss ต่ำกว่า54นะครับเมื่อเขาผ่าน high เดิมมา TP โซนแรกก็คือตรงนี้68นะครับTP 1นะTP โซน2นะครับมาทาง72นะครับแล้วก็75นะครับอันนี้เป็น XAU นะ M15 นะครับถ้ามันลงหลุดโลอันนี้ลงนะครับต้องยอม stop loss เหมือนกัน นะครับเนื่องจากว่ามันผันผวนนะครับ บางที การที่เขา confirm ว่าเขาหลุด low เนี่ยเขาอาจจะลงต่อซึ่ง บางทีเรา มันเสี่ยงไปที่เราจะถือต่ออะไรประมาณนี้นะครับเพราะเราเล่นเก็งกำไรใช่ไหม นะครับผมส่งให้พวกเราดูกันดีกว่า ตอนนี้มันทุ่มกับ20นะครับประมาณ อีก10นาที นะครับอีก10นาทีมัน ตัวเลขมันจะออกนะเดี๋ยวผม จะ อัปเดตเร็วนิดนึงนะ เราดูตัวน้ำมันเพิ่มหน่อยครับถ้างั้นดูน้ำมันแล้วกันนะ US Oil นะ US Oil 1ชั่วโมงนะครับUS Oil มันภาพเป็นแบบนี้ครับ นะครับภาพใหญ่คือ ขึ้นแบบนี้มานะครับขึ้น1ย่อ2นะครับขึ้น3ยาว ขึ้น high 3ไปแล้วนะครับแล้วก็เป็น sideway down ทำ low 4นะครับตอนนี้ผมคิดว่าขึ้น5อยู่นะครับแต่ว่าในขึ้น5เนี่ยมันก็มีขึ้นย่อๆนะครับก็ฉะนั้น นะครับระยะยาวกว่า นะครับถ้ายาวกว่าที่จะขึ้น5เนี่ยนะเป้าหมายมันจะประมาณ เรารู้ตำแหน่ง low 2นะครับเรารู้ high 3ถ้าเรารู้ low 4เราพอ forecast high 5ได้ high 5มันจะมาทางนี้นะเนี่ย นะครับ74 75.5นะครับ77นะครับแต่ว่าในภาพรองๆเนี่ย เห็นมันขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นใช่ไหม นะครับถ้ามันเป็นการ sideway up เนี่ยเราอาจจะวัดแค่นี้นะครับ นะครับถ้าระยะสั้นเลยนะ คนที่ถือ buy มาจาก 71ใช่ไหมครับ 71.25เนี่ยนะ ลองถือดูได้นะ 73 25นะครับแต่ว่าถ้ามันไปมากกว่า100ก็จะมานี่74นะครับ74 74.5นะครับซึ่งมันผ่านหัวนี้ไหม อันนี้ new high นะครับก็มีลุ้นอยู่ นะครับUS Oil นะครับมุมมองว่า ภาพหลักก็น่าจะยังขึ้นอยู่นะครับภาพรองก็ อาจจะมีย่อบ้างนะครับฉะนั้นนะคนที่จะมองขึ้นก็ย่อมานะครับถ้าเรามองขึ้นนะต่อราคานิดนึงนะเพราะมันขึ้นมาพอสมควรแล้ว นะครับแนวต้านถัดมาก็เป็น high ก่อนหน้านะครับเป้าหมาย74 74.5 นะครับไอเดีย XAU แล้วก็ยุทธออยพระค่ำสวัสดีครับ